อาหารญี่ปุ่น Kisso ที่โรงแรมเวสตินแกรนด์สุขุมวิทกันแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมสั่งหลากหลายเมนูมากเลยไม่ว่าจะเป็นพวกซูชิ หรือว่าจะเป็นสเต็กแล้วก็มีโรลมีเทมปุระ แล้วก็มีหมูตุ๋นด้วยนะครับ เดี๋ยวเมนูจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะถ่ายกันให้ดูนะครับ ขอบอกเลยว่า กันแน่นอนครับ
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ หอมหอมหอม แบบกิน
มาแล้วครับเมนูของชอบนะครับ เนื้อวากิว เอ ไฟ เลยนะครับ เอ ไฟ นะครับ
ไฟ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 
แล้วก็ ปลาหิมะ ย่างเกลือ ของชอบเลยเนี่ย ของสองอย่างนี้ของชอบเมนูที่ชอบ อืม อืม นุ่มหวานหอม ส่วนเนื้อเนี่ยก็นุ่มเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมกลิ่นไหม้นิดนึง อร่อย